สวัสดีครับมาพบมาพบกับบ่าวชัยกินแซ่บ ชาแนลนะครับเด้อมื้อนี้ได้เมนูก้อยบักหอยพี่น้องก้อยบักหอย ก้อยบักหอยแซ่บๆเด้อครับเด้อบักหอยหอยเชอรี่พี่น้องตัวนี้ป่นปลาโขงครับป่นปลาโขงป่นใหม่ๆครับมื้อนึงนี่ล่ะ ตัวนี้หม่ำปลาครับหม่ำปลา แซ่บๆพี่น้องมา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 ผักก็บ่มีหยังหลายครับมีผักชีผักอันนี้ล่ะ หลายสิ่งหลายอย่างอยากเขาแล้วเขาเที่ยงมื้อนี้ นี่ทิบเขาพี่น้องทิบเขาใหญ่ มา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 กินกัน โอ้ยลองมึงหม่ำนะอย่ากินหม่ำปลา อืม หอม ป่นปลาพี่น้องป่นปลาสดด้วย อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืมหม่ำปลาพี่น้องหม่ำปลา ก้อยหอยเชอรี่ด้วย อืม อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ บ่าวไทยนี่มักหอยเด้อพี่น้องเด้อ หอยทั้งกินแซ่บมาทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นว่าหอยอะ เขากินคำน้อยบ่เป็นกินคำใหญ่โลด อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืมแซ่บฮะ พี่น้องฝากติดตามผมในเด้อครับเด้อ ในช่อง YouTube นี่ล่ะ บ่าวชัยกินแซ่บ ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์ผมเนี่ยซับกระดิ่งให้ผมเนี่ยและซับตะไคร้ผมนำเนี่ยเด้อครับเด้อ บ่าวชัยกินแซ่บนี่ล่ะช่องนี้ก็ได้ น้องใหม่กำลังหัดเฮ็ดหัดทำ ตัวใดบ่ดีบ่งามก็ให้บอกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แล้วก็ขอขอบคุณนั่นขาตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อจากผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวขาตั้งกล้องให้มื้อนี้ เอากระสันเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ่อยากเว้าหลายยายห่างสวัสดีครับ